สวัสดีค่ะ ฝากช่องข่อยแหน่เด้อฝากกดไลค์ให้หน่อย ฝากคอมเมนต์จ้ะก็ขอบคุณทุกคนที่คอมเมนต์นั่นแหละ เอาเรื่องนี้มาเลย สดสดร้อนร้อนสดสดร้อนร้อนๆสามวันที่แล้ว เขาเจ้าจ่มให้ข่อยแล้ว อันเรื่องนี้ของเป็นเรื่องของคุณครู เจอกันกับฝรั่งโดยที่ไปสมัครสอนโรงเรียนนานาชาติ เพิ่นรับสมัครอยู่สามคนสามตำแหน่งน้องก็ไปสมัคร ฝรั่งก็ไปสมัครนำกันบ่ฮู้จักกันโดยที่ว่าไม่รู้จักกัน วันนั้นก็คือสมัครมื้อนั่นแล้วก็สัมภาษณ์มื้อนั่นคือมื้อเดียวเลย ก็ไปทั้งหมด สิบเอ็ด คน ผู้ชายฝรั่งเขาไปสัมภาษณ์ก่อน ก็ออกมาเสร็จ ต่อไปก็เป็นคิวน้องน้องสัมภาษณ์เสร็จน้องเดินออกมาบัดที่นี่ก็เลยเห็นฝรั่งอ่ะ ยืนอยู่ล่ะพอน้องเดินออกมาฝรั่งคนนี้ก็เข้ามาทักถามน้องเลยเด้เอ่อเธอชื่อก็แนะนำตัวหยังกันล่ะก็เออ ก็เลยมีการแลก contact กัน ว่าอีกสามวันน่ะ เขาจะประกาศผลว่า ผู้ใดได้แน่จั่งซี้นะเพราะเขารับสามคนจากสิบเอ็ดคนก็โอเคระหว่างสามมื้อนี่ก็มีการคุยกันก็นัดกันไปกินกาแฟเออมื้อนั้นก็ไปกินกาแฟกัน ไปกินกาแฟเสร็จเรียบร้อยก็แยกกับใครกับมันพอสามมื้อมาก็ประกาศผลปรากฏว่าน้องก็ได้ ผู้ชายก็ได้ ก็เลยนัดกัน ไปฉลองตอนแลงฉลองกันท่าใดบ่รู้ก็เลยเรียบร้อยกันแล้วที่นี่เพิ่นก็เรียบร้อยกันแล้วเพิ่นก็ฮอดมื้อมาเพิ่นก็ทำงานเพิ่นก็ไปสอนหนังสือเนาะจากไปสอนได้ประมาณเอ่อสองอาทิตย์ฝรั่งก็เลยมาถามน้องว่า เธอมีแฟนบ่เธอโสดไหมอิหยังซี้แหละน้องก็เลยบอกว่าฉันโสด ฉันบ่มีแฟน แล้วเธออยู่กับใครน้องก็บอกว่าน้องอยู่คนเดียวน้องซื้อบ้านซึ่งเป็นการผ่อนอืมอ่าฝรั่งก็เลยว่า ฉันก็บ่มีไผฉันขอไปอยู่กับเธอได้บ่เพราะว่าที่ทำงานฝรั่งน่ะไกลน้องก็หรือแม่นสิได้ผัวนะเพิ่นก็ว่าจั่งซี้เนาะเพิ่นก็เลยโอเค ฝรั่งมาอยู่ ในการมาอยู่ฝรั่งส่งบ้าน เออบ่แม่นน้องนี่ส่งบ้านเดือนละเจ็ดพันฝรั่งก็เลยให้น้องเป็นหมื่นหนึ่งรวมค่าน้ำค่าไฟก็อยู่นำกันด้วยดีเสมอมา การไปโรงเรียนไปทำงานเนี่ยก็คือขี่มอเตอร์ไซค์ไปเพราะว่าน้องมีมอเตอร์ไซค์น้องก็เลยไปนำกันสองคนล่ะก็บ่มีปัญหา ต่อมาอยู่ด้วยกันมาได้ปีหนึ่งน้องก็เลยว่า เวลาฝนตก ขี่มอเตอร์ไซค์ไปมันก็ลำบากเนาะนั่นแหละ ที่นี่ก็เลยเว้ากันกับฝรั่งล่ะก็เลยว่าจะออกรถเก๋งมือสองไปออกมือสองนี่ก็ส่งรถเดือนละหกพันฝรั่งก็เลยโอเคเดี๋ยวฉันจะส่งให้เธอเอง การเติมน้ำมันอย่างเนี้ยน้องเป็นคนเติม การกินอยู่เขาก็ซอยกันแหน่จั่งซี้ล่ะ ก็ไม่มีปัญหาแล้วก็เวลาปิดเทอมมาสั่นปิดเทอมประเทศไทยปิดเทอมปีละสองครั้ง ปิดเทอมทุกครั้งฝรั่งก็สิกลับบ้าน แล้วตัวน้องน้องว่าน้องก็บ่เคยบ่เคยขอฝรั่งว่าฉันอยากไปกับเธอเด้เพราะว่าเจ้าของเนี่ยสิไปเฮ็ดงานมันก็มีค่าวีซ่าเนาะค่าวีซ่าค่าตั๋วค่าหยังสิน้องก็ว่าเขาออกค่าบ้านค่ารถให้เจ้าของเจ้าของก็เกรงใจก็เลยบ่เว้าบัดที่นี่ก็เลยอยู่นำกันมาเออสัญญาน่ะเขาก็จะประเมินปีต่อปีว่าเราสอนดีบ่ถ้าสอนบ่ดีสัญญามันจะสามปีเด้ถ้าบ่ดีน่ะเขาก็บอกเลิกสัญญาได้ทุกเมื่อก็น้องกับแฟนก็โอเคก็สามปีครบเขาก็เรียกไปคุยผู้ใดสิต่อสัญญาผู้ใดเขาสิบ่ต่อเนาะน้องผู้หญิงนี่ก็ต่อสัญญาฝรั่งบ่ต่อก็เลยกลับมาบ้านฝรั่งก็เลยบอกว่าฉันบ่ต่อเด้อแล้วเธอไม่ต่อเธอจะไปทำงานอะไรฉันจะกลับประเทศฉันว่าซั่นน้องก็เอ้าแล้วฉันล่ะผู้ชายก็ว่าไม่เฮาก็ยังเป็นแบบทุกอย่างเราก็ยังเหมือนเดิมฉันก็ยังเป็นแฟนเธอเธอก็ยังเป็นแฟนฉันเรารักกันก็โอเคฝรั่งก็กลับฝรั่งกลับไปทุกอย่างค่าบ้านค่ารถฝรั่งก็ส่งมาให้เดือนละหมื่นหกหมื่นหกอืมอาจจะบวกลบนิดหน่อยตามค่าเงินฝรั่งได้ไปอยู่ได้หกเดือนมื้อนึงคุยกันฝรั่งก็เลยว่าฉันจะเอาเธอมาเที่ยวบ้านฉันเธอจะมาบ่น้องก็ดีใจน้องก็ว่าไปแต่น้องก็บอกว่าก็เว้าเล่นไปแล้วว่าแต่ว่าฉันบ่มีค่าตั๋วค่าอิหยังเด้อผู้ชายก็บอกว่าไม่มีปัญหาฉันจะออกให้ก็โอเคโตผู้ชายเนี่ยอยากให้น้องไปอยู่แบบให้ได้เต็มที่เลยได้อยู่เท่าที่ตัวเองอยู่ได้แต่ว่าน้องอะห่วงบ้านน้องว่าน้องปลูกต้นไม้ไว้หลายปลูกดอกไม้ปลูกหยังย้านดอกไม้ตายแล้วน้องก็ห่วงรถน้องก็เลยแบบว่าขอไปแค่เดือนนึงแล้วก็น้องก็สิไว้บ้านข้างบ้านน่ะให้ดูแลให้ให้ฝากมารดน้ำต้นไม้อิหยังให้ก็โอเคก็บ่มีปัญหาน้องก็เลยแบบฮอดมื้อบินน้องก็บินฝรั่งบ่มารับเด้น้องก็บินไปคนเดียวน้องก็ไปบินไปอังกฤษคนเดียวพอไปถึงอ่ะบ้านแม่ย่าน่ะเป็นบ้านสามชั้นว่าซั่นเออผู้ชายน่ะฝรั่งน่ะเพิ่นอยู่กับแม่แต่น้อยเพิ่นเป็นลูกคนเดียวพ่อกับแม่เลิกกันเพิ่นก็สิอยู่กับแม่ตลอดบ้านที่อยู่น่ะเป็นบ้านสามชั้นบ่รวมห้องใต้ดินกับห้องใต้หลังคาเด้เพิ่นก็อยู่ตอนก่อนจะมาเคยถามอ่าแฟนอยู่ว่าแม่เธอน่ะเป็นจั่งใดใจดีบ่ใจดีใจร้ายจั่งใดเนี่ยก็ถามเนาะว่าแม่ฉันนี่เป็นคนใจดีเป็นคนที่แบบชอบพูดชอบคุยใจดีมากยิ้มเก่งอ้าวก็โอเคแล้วแม่ฉันก็ไม่กินเผ็ดน้องก็โอโอเคเลยเพราะว่าฉันก็ไม่กินเผ็ดอ่ะไปอยู่นำกันนี่น้องว่า น้องเคยเฮ็ดอาหารไทยให้แม่กิน แล้วน้องก็เป็นคนบ่กินเผ็ดเดะน้องว่าบักพริกสามหน่วยนี่หนูก็เผ็ดหลายแล้วว่าซั่นน้องยามเฮ็ดอาหารไทยก็เฮ็ดใส่แต่ว่าเออให้รู้ว่ามีพริก เมนูนี้เนี่ยมีพริกด้วยนะจั่งซี้นะน้องก็เฮ็ดเคยเฮ็ดให้แม่แฟนกิน เพิ่นกินมื้อแล้วเพิ่นเผ็ดน้ำหูน้ำตาแตกจ้ะแล้วน้องก็ขอโทษมีการขอโทษขอโพยกัน แล้วก็มีอีกครั้งหนึ่งน้องจะแก้ตัวแต่ว่าคนละเมนูแต่ว่าแม่ผู้ชายนั่นรู้ว่าเป็นอาหารไทยไม่เอาน้องก็ว่าไม่เผ็ดนะคะจั่งซี้นะไม่เผ็ดไม่เผ็ดเพิ่นก็บ่สนใจเพิ่นก็ว่าบ่บ่ฉันบ่กินฉันฉันเข็ดแล้วจั่งซี้ฉันบ่เอาก็เออแล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ว่าแม่เพิ่นน่ะรีดผ้าด้วยความที่ว่าน้องไปอยู่น่ะน้องก็ถามข้อยอยู่เรื่องเรื่องการที่ว่าฝรั่งใส่เสื้อผ้าซ้ำซ้ำแม่นฝรั่งสิมักใส่เสื้อผ้าซ้ำไปทำงานจั่งซี้แม่เพิ่นก็สิใส่ชุดอยู่สองชุดบางทีก็สามชุดใส่อยู่ส่ำนี้เพิ่นก็สิใส่ซ้ำตอนแลงกลับมาเพิ่นก็สิใส่ซ้ำซ้ำอยู่จั่งซั้นเนาะเสื้อผ้าก็เลยสิบ่หลายน้องไปว่าน้องไปอยู่ประมาณมื้อที่สิบแปดแม่เพิ่นเอาผ้ามีทั้งอ่าที่มารีดกับอันที่มาพับตอนนั้นที่แม่ย่านี่นั่งรีดผ้าอยู่น้องก็ไปขอรีดนำแม่ย่าแม่ย่าเลยว่าเธอรีดบ่เป็นดอกฉันจะรีดเองบ่เป็นหยังสิมันบ่หลายจั่งซี้นะน้องก็โอเคแล้วก็น้องว่าเวลาย่าอ่าดูทีวีเวลาที่แบบแม่ย่าดูทีวีน้องเคยเข้าไปนั่งดูทีวีกับเพิ่นแล้วเพิ่นก็จะบ่เว้าแหมเพิ่นก็จะตั้งใจดูน้องน้องเคยถามแบบชวนคุยเพิ่นก็บ่เพิ่นก็แบบว่าอะไรนะเธอพูดอีกครั้งอิหยังซี้นะ what อิหยังไปจั่งซี้ล่ะน้องก็เลยว่าเออบ่อยากรบกวนเพิ่นในการที่ว่าเพิ่นดูทีวีเพิ่นจะใช้สมาธิในการดูน้องก็เลยบ่อันนี้แล้วก็บางทีอะแม่แม่ของแฟนนี่เฮ็ดอาหารอยู่ในครัวน้องก็ไปช่วยจั่งซี้เพิ่นก็ว่าบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเธอบ่รู้ว่าอิหยังอยู่ตรงใดเดี๋ยวฉันเฮ็ดเองจั่งซี้นะก็เอออ่าน้องเล่าส่ำนี้แล้วบัดทีนี้ก็ถึงมื้อกลับน้องก็กลับมาไทยอยู่ครบเดือนก็กลับมาไทยน้องว่าโตผู้ชายอะเริ่มเปลี่ยนเริ่มบ่ค่อยคุยบ่ค่อยไอ้นี่คุยก็แบบว่าคุยไปอย่างนั้นแหมคุยไปแบบงั้นๆจั่งซี้น่ะในความรู้สึกน้องคือมันไม่เหมือนเดิมน้องก็เลยถามผู้ชายแล้วว่ามีหยังบ่เธอมีผู้ใดบ่มันเกิดอิหยังขึ้นจั่งซี้นะผู้ชายก็เลยเว้าว่าแม่อ่าฉันฉันจากที่ฉันเอาเธอมานี่มาอยู่บ้านฉันนี่มาอยู่กับแม่ฉันนี่ฉันอยากรู้ว่าเธอน่ะจะเข้ากันกับแม่ฉันได้บ่เพราะว่าแม่ฉันน่ะมีฉันคนเดียวในชีวิตแม่ก็มีฉันมีฉันคนเดียวแล้วฉันก็มีแม่คนเดียวเพิ่นบอกว่าแม่ฉันนี่ไม่ชอบกินอาหารเผ็ดเธอก็ยังทำเผ็ดแล้วน้องก็ยังไปว่าอ่าครั้งแรกฉันอาจจะผิดพลาดแต่ว่าฉันก็เป็นคนบ่กินเผ็ดฉันก็คิดว่ามันบ่เผ็ดพอครั้งที่สองฉันแก้ตัวเฮ็ดฉันเฮ็ดอาหารไทยให้ใหม่แม่เธอก็ว่าบ่กิน ก็สิแบบจะให้ฉันทำยังไงน่ะแหม แล้วก็ในการรีดผ้านี่ อันนี้น้องเว้าแต่ข้อที่เป็นประเด็นมาได้ที่ฝรั่งเว้าเว้าแย้งกันมา ในการรีดผ้าเนี่ยฉันขอไปรีดกับแม่เธอแล้วแล้วแม่เธอก็ว่า เขาสิเฮ็ดเอง ผู้ชายก็เลยใช้คำว่า ผ้าน่ะมันบ่แม่นมีแต่อันที่ว่าที่ติรีดแหมอันที่พับ เป็นแบบว่ากางเกงในเป็น underwear เป็นผ้าเช็ดตัวเป็นหยังซี้เธอก็ต้องพับส่วนนั้นเธอก็ต้องเฮ็ดส่วนนั้นส่วนที่บ่รีดน่ะแหมเออก็ว่าจั่งซั้น แล้วก็อยู่ในครัว เธอก็บ่พยายามเรียนรู้อาหารฝรั่งซึ่งเธอมาอยู่บ้านฉันเธอต้องเรียนรู้วัฒนธรรมฉันเธอต้องมาหัดเฮ็ดอาหารฝรั่ง บัดนี้น้องก็ว่าน้องสิไปขอเฮ็ดกับแม่อยู่ กับแม่เธออยู่แต่ว่าแม่เธอบอกว่าบ่เป็นหยังฉันจะเฮ็ดเองฝรั่งก็แย้งว่าเธอก็ต้องไปยืนสังเกตการณ์ไปอยู่ใกล้ๆไปอยู่ใกล้ๆไปดูว่าแม่ฉันเฮ็ดอันนี้นี่จั่งซี้เธอก็ต้องใช้ความพยายามกว่านี้แล้วก็เวลาแม่ฉันน่ะ ดูทีวีอยู่หยังจั่งซี้เธอก็บ่เธอก็บ่ มาพูดคุยมานี่กับแม่ฉัน มาตีสนิทกับแม่ฉัน ซึ่งฝรั่งว่าปกติแม่ฉันจะเป็นคนที่แบบว่ามักพูดมักคุยยิ้มแย้มแจ่มใสมีแต่คนชมแม่ฉัน น้องก็เลยว่าฉันเว้าแล้วแล้วแม่เธอก็ว่าบ่ได้ยินจั่งซี้แหมฉันก็เลยบ่อยากรบกวนเพิ่น ว่าซั้นเขาอ้างอืม บัดนี้แหละน้องก็เลย น้องแต่น้องก็ว่า ผู้ชายน่ะขอถอย ผู้ชายน่ะขอถอย อยากแบบว่า ให้เป็นเพื่อนแหม ว่าก็ก็ยังบ่เลิกฉันแบบยังจะติดต่อแต่ว่าฉันน่ะ ฉันก็ยังส่งเงินให้เธออยู่แต่ว่าฉันก็บ่รู้ว่าฉันจะส่งถึงมื้อใดเพราะว่าเราลดสถานะแบบว่าเป็นเพื่อนกันว่าซั่นผู้ชายว่าเราจะลดสถานะแบบว่าเป็นเพื่อนกัน อ่าถอยความสัมพันธ์ลงลดความสัมพันธ์ลงเออ บัดทีนี้ น้องก็เลยมาเว้าให้ข้อยฟังนี่ล่ะ ว่าจั่งใด อันเจ้าคิดจั่งใด พี่พี่แอว่าซั่นน้องเว้ากับข้อย อันนี้มันกรณีของเพิ่นข้อยก็บ่รู้เนาะแต่อย่างคือจั่งของข้อยข้อยอยู่กับปู่ ข้อยอยู่กับปู่ข้อยปู่ข้อยจะเป็นคนมักเฮ็ดอาหาร ปู่ข้อยเนี่ยจะบ่เฮ็ด ปู่ข้อยจะเป็นคนมักเฮ็ดอาหารที่สุด แล้วบัดนี้ข้อยเคยขอเพิ่นเฮ็ดอาหารไทย ปู่ก็ว่าบ่บ่บ่ลูกชายฉันน่ะเฮ็ด ดีแล้วจั่งซี้นะข้อยก็ปล่อยให้ผัวข้อยเฮ็ดไป ข้อยก็มีหน้าที่ว่า คันข้อยเห็นผัวข้อยแกะกระเทียมข้อยก็ไปแกะซอยผัวแต่ว่าข้อยสิบ่ปรุงเพราะว่าผัวข้อยจะรู้ว่า ปู่ย่าพี่สาวเพิ่นกินได้ส่ำใดรสชาติส่ำใดข้อยก็สิไปปรุงอันเนี้ย ข้อยก็เลยเปรียบเทียบว่าจั่งแม่เพิ่นเฮ็ดอาหารฝรั่ง แม่นบ่คือจั่งยามปู่ข้อยอ้าวปู่ข้อยเฮ็ดอาหารฝรั่งอันนี้ข้อยก็บอกน้องว่าถ้ามีโอกาสไปให้จั่งซี้ ปู่ข้อยเฮ็ดอาหารฝรั่งข้อยเฮ็ดบ่เป็น ปู่ข้อยบักปาตาตันนี่ปาตาตันภาษาดัตช์ก็คือบักมันฝรั่งอืมบัก potato นี่ ตอนแรกปู่ข่อยก็บ่ให้เฮ็ด ข่อยก็ไปย่องแย่งย่องแย่งปู่ทั้งข่อยก็ถ่ายคลิป แต่ว่าปู่ข่อยเพิ่นก็ใจดีเด้แต่ว่าอันนี้เราก็บอกว่าแม่ย่าเล่าผัวว่าแม่ย่าใจดี ข่อยก็ไปเลาะอยู่นำปู่ล่ะ เพิ่นเอามาจั่งซี้น่ะข่อยก็ไปขอเสนอ แต่ว่าข่อยเป็นคนหน้ายิ้มเด้ข่อยบ่ได้คืออยู่ในคลิปเด้ชีวิตจริงข่อยข่อยบ่ได้ หน้าบูดจั่งซี้เด้ข่อยเป็นคนตลกเด้อีหลีข่อยเป็นคนตลกคันผู้ใดรู้จักข่อยข่อยเป็นคนตลกคนเฮฮา ข่อยก็สิไปขอล้างก่อนแรกๆก็ไปขอล้างบัดนี้ขอปอกก็ปู่บ่ให้ปอก จนสี่ห้าเทื่อปู่ก็เลยยอมให้ข่อยปอก ซึ่งข่อยปอกบักมันฝรั่งที่แรกข่อยก็สิปอกปอกออกแหมคือเราฝานบักหุ่งแต่ว่าฝรั่งเขาปอกเข้า ปู่ข่อยก็สอนข่อยข่อยบ่ถนัดข่อยก็พยายามเฮ็ด มื้อหน้าข่อยก็ซื้อมีดสองคมไปเลยไปเฮ็ดล่ะปู่ก็บ่ว่าแต่ว่าซุมื้อนี้ข่อยปอกข้าวได้แล้วเออ ข่อยก็สิไปนี่ แล้วก็ยาม มันฝรั่งนี่บ้านข่อยก็สิเป๊ะเป๊ะเป๊ะปู่ข่อยสั่งว่าน้ำหนักข่อยก็สิสังเกตเอาแหม ปู่เพิ่นล้างผักข่อยก็สิอาสา ข่อยก็สิอาสาเฮ็ดข่อยแต่ว่าข่อยสิบ่ปรุงบ่ยุ่งบ่เกี่ยวบ่ไปจับอิหยังของเพิ่น นั่นล่ะ เรื่องในครัวนี่ล่ะข่อยก็สิพยายามไปเฮ็ดจั่งซี้ซอยปู่ อืมจั่งปู่ มันฝรั่งสิปู่ล้างจานแล้วจั่งซี้ว่าปู่เฮ็ดเอามันฝรั่งออกข่อยเห็นว่าปู่ต้องต้มน้ำข่อยก็สังเกตเบิ่งว่าปู่ต้มเท่าใดน้ำใส่น้ำเท่าใดข่อยก็ไปสังเกตข่อยก็ไป เทท่าปู่แล้ว ปู่เลาก็ตลกดีเลาก็ว่าโอ้พี่บ้าตัวนี้ปู่เอิ้นข่อยลางเทื่อเพิ่นเอิ้นว่าติ๊งต่องอืมติ๊งต่องเพราะว่าผัวข่อยสอนว่าติ๊งต่องอืม นั่นล่ะ แล้วก็เอออันนี้เรื่องอาหารนี่พยายามเข้าไปซอยจั่งซี้แหมเจ้าก็แบบถ้ามีโอกาสก็คือไปปรับเปลี่ยนใช้เอานั่นแหละ เราบ่ไปปรุงไปหยังซอยเราก็ไป วัตถุดิบนี่แหมเรารู้ว่าเพิ่นเตรียมหยังเราก็ไปเฮ็ดซอยเพิ่น แล้วก็ เดี๋ยวเรื่องว่ารีดผ้า ข่อยก็เป็นคนหนึ่งที่ว่าบ่ได้รีดบ่ได้ซักผ้าผัว พี่สาว พี่สาวผัวข่อยสิเป็นคนเฮ็ดเพิ่นอยู่คนละบ้านเดะแต่ว่าเพิ่นมาเฮ็ดอยู่นี่ ให้อั่นให้น้องให้พ่อให้แม่ ข่อยก็สิบ่รีดข่อยสิรู้ว่าอันใดน่ะ อันใดข่อยก็สิสังเกตเบิ่งอันใดที่ว่า เพิ่นรีดข่อยก็สิแยกออกยามเพิ่นตากเพิ่นสิตากอยู่บ้านพ่อแม่เนาะพี่สาวเพิ่นมาซักผ้าอยู่นี่ ข่อยก็สิสังเกตเบิ่งข่อยก็สิแยกว่าอันนี้เป็นกางเกงในข่อยก็สิเลือกเบิ่งเอาว่าของปู่เสื้อกล้ามปู่มันก็สิไซส์ใหญ่ข่อยก็สิเลือกออกแล้วข่อยก็สิไปเบิ่งอยู่เทิงตู้เสื้อผ้าว่าป้าข่อยพับแบบใด เสื้อผ้าของพ่อ กางเกงในเพิ่นพับรูปแบบใดข่อยก็สิเฮ็ดจั่งซั้นข่อยถือลงมาเลยข้างล่างข่อยก็สินั่งพับตาม อันนี้ข่อยบอกเนาะข่อยก็สินั่งพับตามว่าป้าข่อยพับลายนี้ข่อยเปิดออกเออข่อยก็เฮ็ดก๊อบปี้นำข่อยก็สิแยกของของผัวของชุดนอนถุงเท้าเสื้อชั้นในของย่าเพิ่นไว้จั่งใดข่อยสิเฮ็ดจั่งซั้นอันนี้ก็ไปปรับไปปรับปรุงเอาส่วนที่เพิ่นรีดเองปล่อยเลยเราเฮ็ดแต่เราที่เฮ็ดได้ แล้วก็การพูดคุย ว้ายข่อยเด้อ ไปแรกๆภาษาดัตช์ข่อยบ่ได้จักตัวข่อยได้แต่ภาษาอังกฤษแม่นบ่ ปู่กับย่าข่อยนั่งเบิ่งทีวีอยู่ ข่อยไปนั่งพื้นเลย เพิ่นบอกให้ข่อยนั่งโซฟาข่อยว่าบ่เป็นหยัง แต่ว่าข่อยเป็นคนสลอสลอเป็นเด้อีหลีข่อยเป็นคนตลกแล้วสลอสลอเป็นข่อยไปนั่งข้างย่าข่อยรู้เลยว่าข่อยรู้ว่าปู่ข่อยย่าฮักย่าข่อยหลายหลาย ข่อยจับเลยย่าข่อยเลาเป็นอัลไซเมอร์ข่อยไปจับนวดขาย่านวดนวดบีบข่อยเอาขาย่านี่มาวางเทิงขาข่อยข่อยก็นวดข่อยก็เฮ็ดข่อยกอดข่อยหอมย่าปู่ข่อยพอใจหลายซุมื้อนี้ปู่ข่อยฮักหลายข่อยมาไทยปู่ข่อยให้นำตลอดเด้อข่อยจะบอกเด้อเออ ข่อยก็บ่รู้แต่ว่าเจ้าก็ไปปรับนั่นเอาแต่ว่าบ้านปู่ข่อยมันมีสวนเนาะบักฟอมโบกข่อยแล่นไป ในสวนข่อยไปเก็บมา ย่าข่อยปู่สิให้ย่ากินทีละหาข่อยก็ไปเก็บมาให้ย่าให้ปู่ให้หยังซี้ข่อยสิเฮ็ดแบบเอาใจเพิ่นแหมเพราะว่าเอาใจเฮ็ดหยังข่อยมักลูกชายเพิ่น ลูกชายเพิ่นกับข่อยมักกัน ผัวข่อยก็เลี้ยงดูข่อยดี ถ้าเฮานี่ปู่ย่าฮักผัวเฮาก็สบายใจ ข่อยมักลูกชายเพิ่น แล้วเพิ่นก็เป็นพ่อเป็นแม่ ของผัวเฮาเจ้าก็ต้องคิดจั่งซี้นั่นแหละตอนแรกอะปู่ข่อยก็เปิดใจรับข่อยยาก ข่อยเอาขนมเอาหยังมาแต่ไทยปู่ข่อยบ่กินเดะ ปู่ข่อยบ่กิน หน้าข่อยนี่เสียอยู่ เอ้ยบ่แม่นใจข่อยนี่เสียอยู่แต่ว่าหน้าข่อยนี่ข่อยก็ว่า ข่อยก็ว่าข่อยก็แบบ บ่หยังข่อยก็เฮ็ดเรื่อยๆเฮ็ดเรื่อยๆแหมเอาใจปู่ทุกอย่างยามเพิ่นซื้อของเพิ่นไปเพิ่นไปตลาดนี่เพิ่นไปซื้อของมาเพิ่นขับรถมาเพิ่นมาจอดข่อยแล่นเลยโดยบ่ผู้ใดบอกข่อยเว้ากับปู่บ่รู้เรื่องเดะ ข่อยลงไปปู่ข่อยเปิดประตูรถข่อยไปขนของซอยปู่ขนาดปู่ว่าบ่ต้องบ่ต้องข่อยก็แล่นรีดข่อยไวแหมข่อยสิเป็นดิดๆๆแล้วเพิ่นเลยว่าข่อยอั่น ผัวข่อยสิเอิ้นข่อยลางเทื่อว่า Little Monkey เออข่อยสิเร็วนิดๆๆเฮ็ดเฮ็ดจนว่าชนะใจเพิ่นจนซุมื้อนี้เพิ่นฮักข่อยหลาย อันนี้ก็ไปปรับปรุงเอา ข้อเดียวที่ผัวข่อยให้ข่อยปิดพ่อก็คือว่าส่งเงินให้ข่อยตลอดเพิ่นบ่ให้บอกอืมส่งให้ตั้งแต่เป็นแฟนกันซื้อรถให้ข่อยเป็นคัน ผัวข่อยก็บ่ให้บอกพ่อแม่อันนี้ข่อยก็ปิดเออนั่นล่ะไปใช้ไปปรับปรุงเอาจ้าอันนี้หรือผู้ใดมีความคิดเห็นจั่งใด อันนี้ข่อยบอกน้องกรณีอยากน้องอยากไปต่อเดะถ้ามีโอกาสได้ไปเดะแต่ว่าถ้าบ่ได้ไปอันนี้มันก็บุญทำกรรมแต่งแล้วแต่วาสนาเนาะ นั่นล่ะหรือว่าถ้ามีโอกาสเริ่มต้นกับผู้อื่นก็จั่งซี้ก็เอาไปปรับปรุงเอาไปใช้เอาปรับปรับกับชีวิตเจ้าของแหมเพราะว่าแต่ละคนน่ะ โดยพื้นฐานนิสัยใจคอ story ความเป็นมาเบื้องหลังมันบ่คือกันเอาจ้ะฝากไว้เท่านี้ล่ะผู้ใดคิดจั่งใดก็คอมเมนต์ให้น้องฟังแหน่ แล้วก็แต่ว่าตอนนี้น้องว่าทันได้เลิกกันดอกแต่ว่าลดความสัมพันธ์ลง อ่าฝากกดไลค์ให้แหน่เด้อจ้าอย่าแพงหลายภาษากดไลค์ซื่อๆก็ขอให้หมู่เจ้าสุขภาพแข็งแรงจ้าร่ำรวยเงินทอง ไปที่ไหนก็มีแต่คนรักเป็นที่รักของเหล่าเทวดาพญานาค เด้อจ้าเด้อและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ